สวัสดีครับ นักเรียนวันนี้มาพบกับครูไอซ์อีกแล้วนะครับ วันนี้ครูไอซ์จะมาสอนในเรื่องชีวิตและครอบครัว วิชาสุขศึกษาและพละศึกษา มาดูกันนะครับ มาดูครอบครัว ความหมายของครอบครัว ครอบครัวหมายถึงอะไรครับ ครอบครัวหมายถึงคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป ที่มีความสัมพันธ์กันทางแต่งงาน สายเลือด หรือการรับเลี้ยงดู สังคมหมายถึงอะไรครับ สังคมหมายถึงกลุ่มคนที่มีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกัน อยู่ด้วยตามระเบียบกฎเกณฑ์ที่กำหนด ต่อมาสมาชิกในครอบครัว 1.2 นะครับ สมาชิกในครอบครัวประกอบด้วย พ่อ แม่ ลูก หรือบางครอบครัวอาจจะมีปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาอยู่อาศัยด้วย ตามลักษณะของครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่มาดูกัน มาดูรูปกัน ครอบครัวแรกอาจจะมีแค่พ่อแม่ลูก มีปู่ย่า มีตายายอีกครอบครัวหนึ่งอาจจะมีพ่อแม่ลูก ลุงป้าน้าอาจะไม่มีปู่ย่ากับตายาย เขาอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้เนาะมาดูต่อมา 1.3 1.3 ความรักและความผูกพันในครอบครัว ความรักและความผูกพันในครอบครัวเกิดขึ้นจากสมาชิกทุกคนปฏิบัติต่อกันดังนี้ 1. แสดงความรักความห่วงใยระหว่างกัน เช่น โอบกอด หอมแก้ม มาดูรูปแรกเห็นไหมมีรูปดังต่อไปนี้นะครับมาดูข้อที่ 2 ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน เช่น ลูกหลานแสดงความเคารพปู่ย่าตายายหรือน้องเคารพพี่เช่นภาพนี้ครูไอยกตัวอย่างเช่น เป็นนักเรียนนะครับ แสดงความเคารพต่อคุณปู่คุณย่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ 3 เอาใจใส่สุขภาพซึ่งกันและกัน เช่น ชวนกันออกกำลังกาย ดูแลเมื่อคนในครอบครัวเจ็บป่วยมาดูกันนะมาดูต่อมาข้อที่ 4 ทำ ข้อที่ 4 ไม่เห็น ทำงานบ้านโดยทุกคนในครอบครัวแบ่งหน้าที่และช่วยเหลือกัน เช่น ทำอาหาร รดน้ำต้นไม้ ล้างจาน กวาดถูบ้าน เป็นต้น ภาพแรกเป็นอะไรครับ ภาพแรก ทำอาหาร ภาพต่อมา ภาพที่ 2 ทำอะไรครับ ถูบ้านใช่ไหมครับอย่างนี้เป็นต้นมาดูข้อต่อมา ข้อที่ 5 ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสม่ำเสมอ เช่น กินอาหารร่วมกัน ไปทำบุญ ไปท่องเที่ยวร่วมกันทั้งครอบครัว รูปแรกไปไหนครับ ไปทำบุญ แล้วมาดูรูปที่ 2 รูปนี้ รูปที่ 2 เขาไปไหนกันครับ ไปเที่ยวไหม ไปเที่ยว ไปท่องเที่ยวทะเลนะครับ สำหรับวันนี้ ครูก็จบเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับขอให้นักเรียนมีความสุขและสนุกกับการเรียนนะครับ ดูแลสุขภาพ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ